หาดใหญ่ในวันนี้ โดยการนำของพลตำรวจโทสาครทองมุณี นายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ ด้วยวิสัยทัศน์ smart city เมืองน่าอยู่ น่าเที่ยว น่าลงทุน ที่ขับเคลื่อนนครหาดใหญ่ ภายใต้หลักการ สร้าง สาน เสริม คือการสร้างใหม่ การสานต่อ และการเสริมพลังการพัฒนา โดยอาศัยทุนและศักยภาพ ทั้งในและนอกพื้นที่ในการเร่งรัดแก้ไขปัญหาพื้นฐานสำคัญ นับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา พลตำรวจโทสาครทองมุณี นายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ ได้ใช้กลไกการบริหาร ด้วยการบูรณาการสร้างกระบวนการมีส่วนร่วม เพื่อให้ชุมชน ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม ให้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนานครหาดใหญ่ และจัดการกับปัญหาอย่างสร้างสรรค์ เริ่มจาก เร่งแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า หนึ่ง จัดกิจกรรม รวมพลังล้างเมืองหาดใหญ่ และ Big Cleaning Day รวมพลังป้องกันโควิด สิบเก้า สร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน ในการป้องกัน ยับยั้ง และควบคุมโรคโควิด สิบเก้า สอง การจัดตั้งโรงพยาบาลสนาม ร่วมกับโรงพยาบาลหาดใหญ่ โดยปรับเปลี่ยนสำนักงานระบบปรับปรุงคุณภาพน้ำของเทศบาลนครหาดใหญ่ ให้เป็นโรงพยาบาลสนาม รองรับผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า สาม จัดทำ Local Quarantine ซี ไอ ศูนย์พักคอย Bubble and Seal ความร่วมมือจากภาคเอกชน ภาคประชาชน จับมือสู้ภัยกับโรคโควิด สิบเก้า สี่ จัดหาวัคซีนซีโนฟาร์มกว่า ห้าหมื่น โดสเพื่อชาวหาดใหญ่ ห้า จัดหาชุดตรวจ Antigen Test Kit และลงพื้นที่ตรวจเชิงรุก สวอบในชุมชนที่มีความเสี่ยงสูงไปแล้วกว่า สิบ ชุมชน หก จัดตั้งศูนย์ประสานงานควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า เทศบาลนครหาดใหญ่ เพื่อให้ความช่วยเหลือ สนับสนุน ระงับ ยับยั้ง ป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ให้แก่พี่น้องประชาชน เจ็ด การมอบธงฟ้า ชุมชนนี้ไม่มีโควิด สิบเก้า ชุมชนสีฟ้า ให้แก่ สี่สิบสาม ชุมชน เร่งแก้ไขปัญหาโครงสร้างพื้นฐาน หนึ่ง ซ่อมแซมถนน ซ่อมแซมพื้นผิวจราจร และแก้ปัญหาน้ำท่วมขัง เพื่ออำนวยความสะดวกให้ประชาชนไปแล้วกว่า ยี่สิบ สาย สอง ปรับภูมิทัศน์ด้วยการปลูกป่า ปลูกต้นไม้ ปรับปรุงภูมิทัศน์สถานที่ต่างๆ ให้มีความสวยงาม เพื่อให้ประชาชนมีสถานที่สำหรับทำกิจกรรมพักผ่อนหย่อนใจ และออกกำลังกาย สาม การจัดระเบียบถนนราชการ รักษาความสะอาด และความเป็นระเบียบเรียบร้อย การแก้ไขปัญหาจราจร ยกเลิกระบบวันคู่ วันคี่ บริเวณถนนนิพัทธ์อุทิศ หนึ่ง สอง สาม และจัดทำเนินชะลอความเร็ว ตามถนน ซอยต่างๆ ภายในเขตเทศบาล บูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วน หนึ่ง โครงการ Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ ร่วมกับสภ.หาดใหญ่ โดยหาดใหญ่เป็นพื้นที่นำร่องขับเคลื่อนการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการทำงาน ป้องกันปราบปรามอาชญากรรมของตำรวจ เพื่อดูแลความสงบเรียบร้อยให้กับพี่น้องประชาชน โดยสภ.หาดใหญ่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นสภ.นำร่องของภาคใต้ตอนล่าง ตามโครงการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สอง ทำบันทึกข้อตกลงว่าด้วยความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับหน่วยงานต่างๆ เอ็ม โอ ยู การปรับเปลี่ยนโรงแรมสำหรับสถานที่กักกันตนเอง หรือ Hotel Isolation ร่วมกับโรงแรมมานอนตะ เอ็ม โอ ยู โครงการฉีดวัคซีนป้องกันการติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ร่วมกับโรงพยาบาลหาดใหญ่ เอ็ม โอ ยู โครงการพัฒนานครหาดใหญ่ เมืองน่าอยู่อย่างยั่งยืน ร่วมกับคณะพยาบาลศาสตร์ และศูนย์สนับสนุนวิชาการ เพื่อการจัดการเครือข่ายภาคใต้ตอนล่าง เอ็ม โอ ยู พัฒนาพืชเศรษฐกิจใหม่ ร่วมกับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเพชรบุรี บริษัท สี่สองศูนย์ ประเทศไทยจำกัด และวิสาหกิจชุมชนสิริกัญญา สาม หาดใหญ่แซนด์บ็อกซ์พลัส ชูแนวคิดเปิดเมืองอย่างยั่งยืน โดยร่วมกับภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคธุรกิจ และภาคประชาสังคม ร่วมสร้างแบรนด์ใหม่ของหาดใหญ่ ให้เป็นเมืองปลอดภัยสำหรับนักท่องเที่ยว เชื่อมโยงกับความเป็น Smart City และ Health City ในอนาคต จับมือภาคอาเซียน เดินหน้าขับเคลื่อนนครหาดใหญ่ สู่การเป็น Smart City เข้าร่วมประชุม ไอ เอ็ม ที จี ที และการประชุม เอซุส ขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การพัฒนาเมืองน่าอยู่อย่างยั่งยืนของอาเซียน นอกจากนี้พลตำรวจโทสาครทองมุณี นายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ ยังมุ่งหน้าพัฒนานครหาดใหญ่ ตามนโยบายหาดใหญ่ Smart City ให้ครอบคลุมทุกมิติ ด้วยการจัดทำโครงการต่างๆ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้แก่ หนึ่ง โครงการจ้างออกแบบปรับปรุงภูมิทัศน์ ถนนนิพัฒน์อุทิศหนึ่ง ถนนนิพัฒน์อุทิศสอง สอง โครงการออกแบบปรับปรุงภูมิทัศน์เกาะกลางถนนเพชรเกษม ตั้งแต่แยกคอหงถึงแยกโรงแรม วี แอล สาม โครงการจ้างออกแบบและสร้างซุ้มประตูชัยหน้าทาวน์และตกแต่งถนนบริเวณถนนสุภสารรังสรรค์ ตั้งแต่แยกชือฉางถึงแยกเสียงตึง สี่ โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณวงเวียนน้ำพุ ถนนเพชรเกษม ห้า โครงการออกแบบปรับปรุงภูมิทัศน์ลานจตุรัสนครหาดใหญ่ หก ปรับปรุงลานพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ภายในสวนสาธารณะ เจ็ด โครงการปรับปรุงสถานีสูบน้ำอุโมงค์กัลยาณมิตร แปด โครงการหาดใหญ่สมาร์ทซิตี้เพื่อให้บริการภาครัฐดิจิทัล เก้า โครงการปรับปรุงผิวจราจรแบบแอสฟัลต์คอนกรีตถนนศรีภูวนาถระยะที่หนึ่ง โครงการปรับปรุงผิวจราจรแบบแอสฟัลต์คอนกรีตถนนศุภสารรังสรรค์ สิบเอ็ด โครงการปรับปรุงผิวจราจรแอสฟัลต์คอนกรีตถนนพลพิชัยตั้งแต่แยกท่าเคียนไปจนสุดเขตเทศบาลทางทิศใต้ โครงการที่ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากหน่วยงานภายนอก หนึ่ง โครงการพัฒนาพื้นที่รอบอ่างเก็บน้ำและเส้นทางเชื่อมในสวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่เพื่อรองรับการฟื้นตัวจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สอง โครงการเมืองน่าอยู่อย่างยั่งยืน โครงการที่ของงบประมาณสนับสนุนจากหน่วยงานภายนอก หนึ่ง โครงการก่อสร้างสะพานยกระดับข้ามทางรถไฟถนนเพชรเกษมบริเวณหน้าสถานีตำรวจภูธรหาดใหญ่เทศบาลนครหาดใหญ่ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา สอง โครงการก่อสร้างทางลอดถนนกาญจนวานิชบริเวณแยกหน้ามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา สาม โครงการพัฒนาและปรับปรุงบริเวณสวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่ สี่ โครงการปรับปรุงสนามกีฬาจิรนคร ห้า โครงการพัฒนาปรับปรุงค่ายลูกเสือเทศบาลนครหาดใหญ่ หก โครงการพัฒนาคลองเตยเพื่อเป็นแลนด์มาร์คใหม่ในด้านการท่องเที่ยวของเมืองหาดใหญ่ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา เจ็ด โครงการยกระดับความปลอดภัยและความมั่นคงในเมืองด้วยระบบ เอ ไอ ซี ซี ที วี แปด โครงการพัฒนาระบบติดตามและแจ้งเตือนคุณภาพสิ่งแวดล้อมและอุทกภัย เก้า โครงการพัฒนาคลองราชยินดี โดยทุกโครงการตามนโยบายของพลตำรวจโทสาครทองมุณี นายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่นั้น เพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน ให้มีการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจอย่างรวดเร็ว และพลิกนครหาดใหญ่แห่งนี้ให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง เราจะเดินไปด้วยกัน เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง พลตำรวจโทสาคร ทองมุณี นายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่